วันนี้เอา ถ่านออกจากเตา ถังนี้ รู้สึกจะมีจุดรอยรั่ว ปกติมันน่าจะได้สองสอบ แต่ก็เอาทันนะครับ นี้ ถังที่สอง เผาภายในวันเดียวกัน นี่ก็ยุบไปนิดหน่อย ถือว่าไม่เยอะ ไม่รั่วนะครับถังถ้ารั่วแล้วมันจะมี มันจะเป็นเปลวไฟขึ้นมา นี้ถังนี้คงต้อง ตัดตูดออกแล้ว ใช้เหล็ก ห้ามิล นะครับ ตัวนี้ปกติ เป็นถ่านลูกก้อน แล้วก็เร็ว